เฮ้เฮ้เฮ้หยุดก่อนครับคุณผู้ฟัง อย่าเพิ่งเคลิ้มไปกับภาพข่าวเศรษฐกิจหมื่นล้าน ที่ไทยกับกัมพูชากำลังจะทำร่วมกันนะครับ เพราะในขณะที่เรากำลังมองไปที่ตัวเลขสวยหรู มันมีระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่ชื่อว่าปัญหาเขตแดนถูกซุกเอาไว้ใต้พรมอยู่ แล้วระเบิดลูกนี้ใครกันแน่ที่กำลังถือรีโมท ตามมาฟังกันครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟัง วันนี้เรามาพร้อมเรื่องที่ต้องบอกว่า มันน่าคิดจริง ๆ นะ กับสถานการณ์ที่ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ คือภาพด้านหนึ่งที่เราเห็นผ่านสื่อนะ โอ้โห มันดูดีมาก เมื่อช่วงต้นปีพศ 2567 ที่ผ่านมาเนี่ย นายกฮุนมาเนตของกัมพูชา ก็เดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการเลยนะ มีการจับมือกับนายกเศรษฐา ทวีสินของเรา ยิ้มแย้มแจ่มใส บรรยากาศนี่ชื่นมื่นสุดๆ แถมยังมีการเซ็น MOU หรือบันทึกความเข้าใจต่างๆ มากมายหลายฉบับเลย โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจกับค้าชายแดน ฟังแล้วดูดีใช่ไหมครับ แต่คุณผู้ฟังครับ ในขณะเดียวกัน ไอ้ภาพเบื้องหลังเนี่ยสิ มันสวนทางกันอย่างกับหนังคนละม้วนเลย เพราะเรื่องที่มันสำคัญมากๆ เรื่องที่มันเป็นหัวใจของการแก้ปัญหาชายแดนทั้งหมด อย่างการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป หรือที่เราเรียกกันว่า GBC เนี่ยคุณผู้ฟังเชื่อไหมว่ากัมพูชาเขาขอเลื่อนออกไปอีกแล้วครับ เลื่อนแบบไม่มีกำหนดด้วยนะ แล้วการประชุมนี้ไม่ใช่เพิ่งเลื่อนนะ มันไม่ได้เกิดขึ้นมา 10 กว่าปีแล้วนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันจริง ๆ จังๆ คือปีพศ 2555 โน่นเลย ฮะ คุณผู้ฟังเห็นความย้อนแย้งตรงนี้ไหมครับ ระดับผู้นำสูงสุด คุยกันเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องเงินเงินทองทอง ดูราบรื่นมาก แต่พอเป็นเรื่องระดับปฏิบัติการ เรื่องที่ต้องมานั่งเคลียร์ปัญหากันจริง ๆ กลับถูกแช่แข็งเอาไว้เฉยเลย นี่มันคืออะไรกันแน่ มันคือเกมคนละชั้นที่กัมพูชากำลังเล่นกับเราอยู่หรือเปล่า วันนี้แหละเราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เรื่องแบบนี้เราต้องตามกันยาวๆนะครับคุณผู้ฟัง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เนี่ย ผมแนะนำเลย เพราะเดี๋ยวพอมีอัปเดตใหม่ๆมาปุ๊บ ระบบของ YouTube จะได้ส่งข่าวไปให้คุณผู้ฟังได้รู้ก่อนใคร
เอาล่ะ มาว่ากันต่อ ก่อนอื่นผมอยากให้คุณผู้ฟังเข้าใจตรงกันก่อนว่า ไอ้เจ้า GBC เนี่ย มันไม่ใช่การประชุมธรรมดาธรรมดาที่เจ้าหน้าที่มานั่งจิบกาแฟคุยกันนะ แต่มันคือหัวใจของการแก้ปัญหาชายแดนทั้งหมดเลย คือถ้าไปดูหน้าที่ของมันจริง ๆ นะครับ GBC มีหน้าที่โดยตรงในการแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดน ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนที่เราเถียงกันมานานแสนนาน รวมถึงปัญหาอย่างการลักลอบตัดไม้ทำลายทรัพยากรเรา ปัญหายาเสพติดที่ทะลักเข้ามา ไปจนถึงการกระทบกระทั่งกันของทหารทั้งสองฝั่ง ทุกเรื่องต้องมาจบที่โต๊ะประชุม GBC นี้ ทีนี้พอโต๊ะประชุมมันถูกพับเก็บไป 10 กว่าปีแล้วเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น โอ้ย ปัญหามันก็คาราคาซังอยู่แบบนั้นสิครับ ปัญหาเก่าก็ไม่ถูกแก้ แถมยังเปิดช่องให้เกิดปัญหาใหม่ๆ ขึ้นมาได้ตลอดเวลา อย่างที่เราเห็นข่าวกันบ่อยๆ ว่ามีการสร้างนู่นสร้างนี่ในพื้นที่ที่เรายังตกลงกันไม่ได้ หรือการอ้างสิทธิ์ต่างๆ นานา ก็เพราะมันไม่มีเวทีกลางให้มานั่งคุยกันแบบจริงๆไงครับ ไทม์ไลน์ของโรคเลื่อนนี่มันน่าสงสัยมากนะคุณผู้ฟัง คือตั้งแต่หลังปี 2555 มาเนี่ย ฝ่ายไทยเราพยายามเป็นเจ้าภาพมาตลอดนะครับ แต่ฝั่งกัมพูชาก็มักจะอ้างสารพัดเหตุผลเลย ไม่ว่าจะเป็นการเมืองในประเทศเขาเองติดเลือกตั้งบ้างล่ะ หรือแค่บอกว่ายังไม่พร้อมบ้างล่ะ เพื่อขอเลื่อน เลื่อน และก็เลื่อน ล่าสุดเนี่ยก็มีสัญญาณว่าจะได้จัดประชุมครั้งที่ 15 ในช่วงปลายปี 2566 ที่ผ่านมา แต่สุดท้ายเป็นไงครับ ก็เหมือนเดิมครับ ถูกเลื่อนอีกครั้ง ซึ่งมันเกิดขึ้นในยุคของรัฐบาลใหม่ของทั้งสองประเทศพอดีเป๊ะๆเลย คำถามที่ผมอยากจะชวนคุณผู้ฟังคิดตามดัง ๆ เลยก็คือ การจงใจไม่ยอมเข้าประชุมแบบนี้ มันคือการปล่อยให้ปัญหาเน่าเฟะไปเรื่อยๆ เพื่อใช้เป็นข้อต่อรองในประเด็นอื่นหรือเปล่า น่าคิดนะครับ เอาละครับคุณผู้ฟัง มาถึงตรงนี้เราจะมาวิเคราะห์เกมของนายกฮุนมาเนตกันให้ชัดๆ ไปเลย ว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ทำไมถึงแยกเรื่องเศรษฐกิจออกจากเรื่องความมั่นคงได้อย่างน่าทึ่งขนาดนี้
ย้อนภาพกลับไปอีกทีนะครับ วันที่ 7 กุมภาพันธ์ พศ 2567 วันที่ฮุนมาเนตมาเยือนประเทศไทย โอ้โห สื่อใหญ่ ๆ บ้านเรานี่ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพธุรกิจ หรือฐานเศรษฐกิจ รายงานตรงกันเป๊ะๆเลยว่า ประเด็นหลักที่เขาเอามาคุย ที่เขาผลักดันสุดตัวเลยนะ คือเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆ ไม่มีเรื่องอื่นปนเลย มีการเซ็น MOU กันไป 5 ฉบับ ซึ่งเนื้อหาก็เน้นไปที่การค้าชายแดน การลดขั้นตอนทางศุลกากรให้มันง่ายขึ้น แล้วก็เรื่องความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ดูดีไหมครับ ดีสิ ฟังแล้วมีแต่เรื่องดีๆ ทั้งนั้น แถมยังตั้งเป้าตัวเลขการค้าร่วมกัน ไว้สูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะ แต่มันมีประเด็นหนึ่งครับคุณผู้ฟังที่เป็นเหมือนไพ่ตายของการมาเยือนครั้งนี้เลย นั่นคือการที่เขาพยายามจะรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องพื้นที่ทับซ้อนทางทะเล หรือที่เราเรียกกันว่า OCA Overlapping Claims Area ซึ่งไอ้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห มันมีผลประโยชน์เรื่องพลังงาน เรื่องแก๊สธรรมชาติ มหาศาล ชนิดที่ว่าเปลี่ยนอนาคตประเทศได้เลย เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ฮุนมาเนตกำลังเล่นเกมที่ฉลาดมาก เขากำลังเลือกที่จะคุยครับ เขาเลือกคุยแต่ในเรื่องที่กัมพูชาได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจแบบเต็มๆ แบบรวดเร็ว จับต้องได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า การลงทุน หรือพลังงาน ในขณะเดียวกัน เขาก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะหลีกเลี่ยงการพูดคุย ในประเด็นที่มันซับซ้อน ที่มันอาจจะทำให้ฝ่ายตัวเองเสียเปรียบ เช่น การปักปันเขตแดนทางบก หรือกรณีพื้นที่พิพาทรอบปราสาทพระวิหาร ซึ่งไอ้เรื่องยากๆพวกนี้แหละครับ คือเรื่องที่มันต้องคุยกันในเวที GBC โดยตรง นี่คือสไตล์ที่มันต่างจากยุคพ่อของเขา ยุคของฮุนเซนอย่างชัดเจนเลยนะคุณผู้ฟัง ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขามักจะใช้ประเด็นชายแดนมาปลุกกระแสชาตินิยม มาสร้างคะแนนเสียงทางการเมือง แต่สำหรับฮุนมาเนตเขากำลังเล่นเกมที่เน้นผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรมมากกว่า โดยใช้ความสัมพันธ์ที่ดีในระดับผู้นำเนี่ยแหละ มาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมของเขา แล้วทีนี้เราคนไทยควรจะมองเรื่องนี้ยังไง เราควรจะทำยังไงต่อ นี่แหละครับคือบทสรุปที่สำคัญที่สุดของวันนี้ ณ วินาทีนี้เลยนะคุณผู้ฟัง สถานการณ์มันคือหมากคนละกระดานชัดๆเลยครับ กัมพูชากำลังเดินหมากรุกของเขาบนกระดานเศรษฐกิจอย่างรวดเร็วมาก แล้วเขาก็พยายามดึงประเทศไทยเราเนี่ยให้ลงไปร่วมเล่นในเกมที่เขามองว่า win-win ได้ประโยชน์ร่วมกัน แต่ในขณะเดียวกัน เขาก็ทิ้งกระดานความมั่นคง หรือก็คือเวที GBC เนี่ยเอาไว้ให้ฝุ่นจับต่อไป ซึ่งไอ้ตรงนี้แหละครับ คือความเสี่ยงที่ฝ่ายไทยเราต้องตระหนักให้ดีๆเลย สัญญาณอันตรายที่ผมพูดถึงตอนต้นคลิปเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องสงคราม ไม่ใช่เรื่องการสู้รบอะไรหรอกครับ แต่สัญญาณอันตรายที่แท้จริงคือ การที่เราอาจจะเพลินไปกับตัวเลขผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจระยะสั้น จนเราลืมไปว่าไอ้ปัญหาเขตแดนที่มันยังไม่ถูกแก้ไข ที่มันยังค้างคาอยู่เนี่ยมันคือระเบิดเวลาดีๆนี่เองเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะถูกฝ่ายกัมพูชาหยิบยกขึ้นมาใช้เป็นข้อต่อรองกับเราได้ทุกเมื่อในอนาคต คุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าวันหนึ่งเราลงทุนทำการค้าชายแดนไปเยอะแล้ว มีเม็ดเงินมหาศาลอยู่ในนั้น แล้วจู่ๆเขาหยิบยกปัญหาเขตแดนตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมา แล้วบอกว่าถ้าไม่ยอมการค้าก็อาจจะมีปัญหานะ โอ้ย ถึงตอนนั้นเราจะตกอยู่ในสถานะที่ต่อรองลำบากมากเลยนะครับ ดังนั้นท่าทีของรัฐบาลไทยเราต่อจากนี้ต้องชัดเจนมากๆครับ ต้องเดินหน้าทั้งสองกระดานไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่เลือกเล่นแค่กระดานใดกระดานหนึ่ง เรายินดีที่จะร่วมมือทางเศรษฐกิจอันนี้ดีอยู่แล้ว แต่ในขณะเดียวกันเราต้องกดดันให้เกิดการประชุม GBC เพื่อแก้ปัญหาด้านความมั่นคงควบคู่กันไปด้วย ต้องทำให้เขารู้ว่าสองเรื่องนี้มันแยกออกจากกันไม่ได้ เราต้องไม่ปล่อยให้เกมนี้เป็นเกมคนละชั้นอีกต่อไปครับคุณผู้ฟัง แต่เราต้องดึงให้กัมพูชากลับมาเล่นในเกมเดียวกัน บนโต๊ะเจรจาที่ทุกปัญหาต้องถูกคลี่ออกมาวางพร้อมๆกันอย่างเท่าเทียมสำหรับวันนี้ผมอยากจะทิ้งท้ายให้คุณผู้ฟังได้ลองไปคิดกันต่อว่ากลยุทธ์ของฮุนมาเนตแบบนี้ คุณผู้ฟังคิดว่าเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาด หรือเป็นกลยุทธ์ที่มันซ่อนเร้นความเสี่ยงร้ายแรง เอาไว้สำหรับประเทศไทยเรากันแน่ ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้เต็มที่เลยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ